แต่ประเด็นที่อาจารย์พูดที่ตอบในคำถามเนี่ยอาจารย์ตอบในกรณีของความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีเจตจำนงในการต่อว่าครูบาอาจารย์แล้วก็บอกชัดเจนแล้วด้วยว่าอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการดูถูกเหยียดหยามต่อครูบาอาจารย์นะอาจารย์มีเจตนาในการพูดว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลไปกราบบูชาสรีระสังขารพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเราจะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จอันนี้เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลมันไม่มีในพุทธศาสนาอาจารย์กำลังจะชี้ประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการไปดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์เลย
กังวลไหมว่าลูกศิษย์ของเกจิต่างๆที่เขายังมีสังขารอยู่อะครับอาจารย์จะแบบเอาทัวร์มาลงเราไหมหรือว่ายังไง
ก็ลงมาเลยไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ว่าอะไรอาจารย์พูดตามความจริงอะไรที่ไม่จริงก็พูดมาอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้ด่าครูบาอาจารย์อาจารย์ก็พูดอยู่ว่าอย่าหาว่าอาจารย์ด่าครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่ดีมีเยอะแยะ ดังนั้นอาจารย์ก็พูดกันไม่หมดแล้วดังนั้นจะมาทัวร์ลงอะไรเรื่องอาจารย์อะไรของอาจารย์อาจารย์กำลังชี้ให้เห็นว่าเราอย่าเข้าไปงมงายไร้สาระว่าการไปกราบสรีระสังขารของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราปลดหนี้ปลดสินได้มันไม่ใช่แต่การไปกราบสรีระครูบาอาจารย์เนี่ยต้องไปกราบเพราะอะไรเราระลึกนึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วนำคำสอนของครูบาอาจารย์มาทำอะไรมาแก้ไขที่ตัวเองแต่คำถามคือไอ้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ของมันเนี่ยมันเข้าไปแก้ไขสันดานตัวเองไหมมันเข้าไปศึกษาหลักคำสอนที่ครูบาอาจารย์สอนไหมไม่มันไปกราบเพื่ออะไรไปบนบานศาลกล่าวสำเร็จมันก็เอาดอกไม้ธูปเทียนผลหมากรากไม้ไปเซ่นบวงสรวงบูชาไอ้พิธีกรรมเหล่านี้คือการหากินกับซากศพของครูบาอาจารย์เนี่ยมันมีในประเทศเราจริงๆแต่คนที่บูชาดีๆก็มีเยอะนะไม่ใช่ไม่มีวัดที่เขาทำดีก็มีวัดที่มีเจตนาในการหาชื่อเสียงหาเงินทองลาภสักการะจากร่างกายสังขารของครูบาอาจารย์ก็มีดังนั้นอาจารย์กำลังสอนยิงตรงไปที่คำอะไรคำถามมันก็บอกอยู่ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงไหมอาจารย์บอกไม่จริงถ้าบอกว่าซากศพศักดิ์สิทธิ์หมาแมวก็มีซากศพที่ไม่เหี่ยวย่นเหมือนกันเขาเรียกอะไรนะไม่แห้งอ่ะไม่เน่าเปื่อยดังนั้นให้แยกออกเป็น2ประเด็นซากศพก็ส่วนซากศพคำสอนก็ส่วนคำสอนความศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนความศักดิ์สิทธิ์ต้องแยกออกเป็นหลายประเด็นแต่ความศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ยืนยันในซากศพไม่มีแต่ความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วนำคำสอนมาแก้ไขสันดานตัวเองถ้าจะเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะเปลี่ยนแปลงจากคนเลวคนชั่วเป็นคนดีอันนี้สิเยี่ยมใช้ได้
ครับเห็นล่าสุดก็หลวงพี่น้ำฝนแกออกมาเหมือน